โดยทั่วไปแล้วเว็บแอปพลิเคชันเมื่อเริ่มต้นใช้งาน มักจะมีบัญชีผู้ใช้เริ่มต้น เช่นบัญชีของแอดมินหรือข้อมูลตัวอย่างที่สำหรับการแสดงผล นะครับตรงนี้จะเรียกว่าการทำแอปพลิเคชัน DB Context Seed นะครับผมวันนี้เราจะมาทำกัน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นในการทำตัว Application DB Context Seed นะครับ ก็คือการเติมข้อมูลที่ เราเหมือนกับว่าเป็นข้อมูล sample สำหรับตัวเว็บเมื่อเริ่มต้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไป deploy แล้วเนี่ย เราก็อยากจะได้บัญชีแอดมินขึ้นมาเลยเนี่ยเราไม่อยากจะ direct access เข้าไปใน database แล้วก็ไปพิมพ์คำสั่งหรืออะไรก็ตามที่เราจะต้องไป อะไรไปสร้างบัญชีผ่านทาง database โดยตรงใช่ไหมเราอยากจะให้แบบว่าอะไรอะแอปพลิเคชันสร้างให้เราเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีตัว Starter Project นะครับ ก็สามารถโหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัว Starter เนี่ยอาจารย์ก็จะมีคลาสหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคลาสของ Item นะครับ แล้วก็ อาจารย์ก็จะมี Application DB Context ที่ชื่อว่าเป็น Item นะครับ อาจารย์ add แล้วก็ add migration ไปแล้วนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ ยังไม่ชัวร์เรื่องพวกนี้ก็กลับไปดูคลิปเก่าก็ได้ แล้วอาจารย์ก็ใช้คำสั่ง scaffold นะครับ เราก็ scaffold ตัว item controller มาคำสั่งในการ scaffold ตัวนี้ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับ ผมก็ลองดูได้ ก็จะ scaffold ตัว ง่ายๆมาให้มันมีเป็น index ให้เป็น detail เป็น create ให้ดูว่าเอ้ยเราจะได้ดูได้ว่า database เรามีข้อมูลอะไรอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่า เราสร้างใน Visual Studio Code เนี่ย มันก็จะได้มาเป็น SQLite ก็ถ้าติด plugin SQLite ก็ Ctrl Shift P ครับ เราก็เลือก SQLite Open Database ได้ เราก็สามารถตัว Open ตัวแอปของเราขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้คลิปนี้ใช้ได้ทั้งตัว .NET 3.1 แล้วก็ .NET 5 นะครับ มันก็จะสร้างตัว SQLite Explorer มาให้ สังเกตได้ว่าเราก็จะมีตารางเป็น user เป็นอะไรแล้วแหละนะครับ กด play มา อันนี้สู่ข้อมูลศูนย์แถวนะครับ ไม่มีอะไร คราวนี้เราก็ตาราง item มาด้วยเช่นกัน ก็มันยังไม่มีข้อมูลอะไร เราอยากจะให้แบบว่า เมื่อมันรันแอปแล้วอ่ะมันสร้างขึ้นมาให้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามันมีอยู่แล้วมันก็ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน งั้นอาจารย์จะขอสร้างตัว application DB Context Seed จากในห้อง Data แล้วกันครับ มันก็ควรจะเอาไว้อยู่ในห้องนี้เนาะ application seed ที่แปลว่าเมล็ดนะครับ ก็หมายถึงว่าเหมือนเพาะพันธุ์กล้าเพาะปลูกขึ้นมานั่นเองนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะครับก็เป็น class application DB Context นะครับ ตรงนี้ อาจารย์จะขอสร้าง 2 ฟังก์ชันหรือ2 method เอาไว้รอก่อนเลยครับ อันนี้ก็ควรจะเป็น static class ครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้าง object อะไรในคลาสมัน อันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว ฟังก์ชันในการที่เราจะ seed default user ซึ่งเราจะรับตัว user manager นะครับ ตรงนี้ ของตัว ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูว่า เราใช้อะไร เราใช้เป็น identity db context ธรรมดาใช่ไหมครับ ตรงนี้ ฉะนั้นอันนี้มันเป็น default เราก็ได้ใช้เป็น user manager ของ identity user นะครับ ตรงนี้ อาจารย์ก็จะตั้งชื่อว่าเป็น user manager แล้วกัน แล้วก็ แน่นอนเราก็ควรจะได้ role manager มาด้วย role ของ identity role ส่วนมากก็ไม่ค่อย extend role เพราะ role ก็ใช้แค่ string ธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็ มา control จุดเพื่อเพิ่ม using เนาะของตัว identity ลงไป เรียบร้อยครับ คราวนี้ใน ตัว method ตัวนี้เนี่ย วิธีการง่ายสมมติเราจะสร้างอะไรนะ สร้างตัว account เนี่ย สิ่งแรกเลยคือที่คนมักจะผิดเลยก็คือว่า เอ๊ะ สร้างแล้วทำไมมันสร้างไม่ได้ครับ ตอนอื่นเลยเราต้องมาดู startup ก่อน ในทั้ง .NET 3.1 แล้วก็ .NET 5 เนี่ยเขามีไว้ว่านะครับเขามี option require confirm account เห็นไหมครับ ว่าเป็น true งั้นถ้า account ไม่ confirm มันจะไม่สร้างให้ มันก็จะ throw error หรือ throw exception ขึ้นมา งั้นอาจารย์จะเริ่มสร้าง default error ที่เป็น admin ก่อนนะครับ ตรงนี้ อาจารย์ก็ สร้าง default user ขึ้นมาเท่ากับ new application อันนี้เป็น identity user แทนนะครับตรงนี้ ซึ่ง identity user ของอาจารย์เนี่ย ก็ประกอบไปด้วย username อาจจะเป็น admin@utan.com อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นอีเมล ก็เป็นอันเดียวกันก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวอะไรนะ อีเมล confirm true นะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็ต้องแน่นอนเราก็ต้องใส่ตรง email confirm เป็น true ไปด้วย ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้เพราะอย่างที่บอกไป account มันต้อง confirm ถูกไหมครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่คนมักจะผิดกัน จากนั้นอ่ะเราก็ต้องเช็คก่อน เราไม่ใช่อยู่เราจะสร้างไปเลยใช่ไหมเราก็ควรจะต้อง ทำการนะครับ เช็คก่อนก็คือเราบอกไป if นะครับ user manager ใช่ไหมครับ dot user นะครับ dot all เลยครับ อุ้ยขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้ dot all นะครับ ตรงนี้ โดยที่ U dot user อ่ะ เดี๋ยว all นี้มันเป็น lint นะครับ เราก็ use system lint u dot username นะครับ ไม่เท่ากับ default user dot username แล้วกันนะครับ ตรงนี้ เพราะ user id มันจะเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็เช็คมัน ถ้ามันไม่มีก็แปลว่าเราก็จะเริ่มสร้าง เราก็ใช้เป็น await นะครับ user manager dot create async นะครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่เป็น default user ตรงนี้ comma ตรงนี้เป็นรหัสผ่านอีรหัสผ่านนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ บางคนอยากจะตั้งง่าย 1 3 4 5 6 ลืมไปว่าค่า default policy ของ .NET คืออะไรครับ ต้องมีตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลข ตัวอักขระพิเศษ แล้วมีอย่างน้อย 8 ตัวด้วย ถูกไหมครับ ฉะนั้นแน่นอนมันก็เยอะไปหมดเลยครับ สมมติอาจารย์จะตั้งเป็นอ่ะ sample app แล้วกันครับ sample แล้วกันนะครับ app แล้วกันอย่างนี้ อ่ะอย่างเงี้ยเกิน 8 ตัวมีอักขระพิเศษแน่นอนนะครับ ผมก็ขอให้จำได้ด้วยสาธุนะครับ โอเค คราวนี้ เราได้แล้วนะครับ จริงๆก็ถ้าอยากจะ debug ดูก็ตรงเนี้ยมันก็จะ return มาเป็น result ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ debug ได้ว่าตรงนี้ก็จะกลายเป็น identity result นะครับ ตรงนี้ก็เช็คดูแล้วจะเป็น dot success หรือเปล่า โอเค คราวนี้เราก็เช็คไปคือเราก็จะสร้าง role ไหมครับ สมมติว่าในเว็บเราเนี่ย ระบบเราเราก็มี 2 อันมีแอดมินกับ user แล้วกันนะครับ ตรงนี้แน่นอนแล้วเราก็ต้องเช็คก่อนเลยก็คือ await นะครับ ตรงนี้ if role manager เนี่ยนะครับ role exist async นะครับ ก็มี role ชื่อ admin ไหม ถ้าไม่มีเราก็สร้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็น await เนื่องจากว่าฟังก์ชันพวกนี้มันเป็น async หมดแล้ว เราใส่ await รอไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ create async admin อย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็คต่อใช่ไหมครับ ตรงนี้ว่า if await นะครับ role manager dot role async เป็น user นะครับ ตรงนี้ ถ้ามันไม่มีเราก็สร้างมันขึ้นมา ก็หมายความว่าถ้ามันมีมันก็จะไม่สร้าง โอเค คราวนี้เราก็จะมา assign role ของ user เราให้เข้าไปถูกไหมครับ ถ้าเกิดไอตัว admin อีเนี่ยมันคงจะเป็น admin เนาะ ฉะนั้นเราก็ควรจะใช้ว่าเป็นusing system task ไปด้วยนะครับตรงนี้ ก็น่าจะหาย error ไปแล้ว โอเค คราวนี้ถ้าเกิดว่าเช็คก่อนนะครับ ก็เป็น await เหมือนเดิม user manager is in role นั่นเอง async ก็คือ admin user เนี่ย ก็คือที่เราใช้อยู่ในขออภัยเป็น default นะครับตรงนี้ default user เนี่ย มันอยู่ใน role admin ไหมวันนี้ editor เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยไม่ค่อยถูกอกถูกใจเลยเราก็เป็น user manager add นะครับ to role นะครับ ตรงนี้ถ้า add to row เติม s ก็คือเพิ่มหลาย ๆ row พร้อม ๆ กันนะครับ ตอนนี้เราจะเพิ่มทีละ row ก็ add to row เฉยๆแล้วก็จะเป็น default user แล้วก็เป็น admin admin เฉยๆอ่ะ ได้แล้วเรียบร้อยก็เอาเวทไป นี้ถามว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ากรณีนี้ถ้าเกิดมันสร้าง user มันผ่านไอ้ default user นี่ไม่ใช่ default user ที่มันไม่ใช่ user ที่มาจาก database เนี่ย มันจะยังคงสร้าง role หรือ assign ได้ถูกไหม ก็ยังคง assign ได้ถูกครับ เพราะว่ามันก็จะตามตรงนี้เนาะ คราวนี้จริงๆให้ดีเนี่ย เราก็ควรจะเอาให้มันชัวร์ๆครับ เราก็ควรจะใส่ else ตรงนี้ไป ก็คือว่าถ้าเราได้ account มาใหม่แล้วใช่ไหมเราก็ควรจะ query มาใหม่เลยครับ ก็คือเป็น user manager นะครับ await user manager นะครับ dot find by name นะครับ name ก็คือ user name นั่นเองครับตรงนี้ using โอ้ก็ใช้เป็น admin@utan.com เราก็ใส่เป็น default user ไว้ อย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าเราก็จะแน่นอนว่าเราก็จะได้ user มาถ้ามันเจอไหมเราก็ query user มาใช้เพื่อเราก็จะได้ add มันเข้า role ได้ โอเค ตรงเนี้ยมันโอเคแล้ว มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ๋อขออภัย อันนี้เนี่ยมันไม่ได้รับเป็น string มันรับเป็น identity role new identity role นะครับ แล้วก็ส่ง constructor เป็น user ไปอย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ไม่ error แล้ว ถัดไปเนี่ย เราก็อยากจะ sync ที่เป็นตัว sample data ซึ่งตัวนี้อาจารย์มีคลาสที่เป็น item มานะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะขอสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมา public static async task seed sample data async ตรงนี้เราก็จะได้ตัว application db context มานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้มันมาได้ไงก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งก็อาจารย์อาจจะเช็คง่ายๆครับ เช่นว่าเราก็ query ว่าcontext ใช่ไหมครับ dot item ใช่ไหมครับ dot file นะครับ ตรงนี้ก็ไฟล์1มีไหม ถ้า item หมายเลข1แล้วกัน เอาเลขอื่นแล้วกัน เลขที่มันไม่น่าจะคิวไม่น่าจะ random เช่นเป็น item -1นะครับ ตรงนี้ก็ item คราวนี้แน่นอนว่าถ้า if item เท่ากับ null ใช่ไหมตรงนี้ ถ้ามัน query ไม่เจอเนาะเราก็บอกไปว่า item เท่ากับ new item นะตรงนี้ โดยที่ id เท่ากับ-1แล้วก็ name เท่ากับ sample data แล้วก็ใส่มันไปอะเนาะตรงนี้ จากนั้นเราก็ context dot item dot add item นี้นะครับ แล้วก็ context เราก็แล้วแต่นะครับว่าใส่ข้างนอกก็ได้ครับตรงนี้ว่า context dot save change async เนาะตรงนี้ เราก็ใส่ await ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ return มาเป็น task เราก็จะได้ตัว sample ของ seed database แล้ว คราวนี้ประเด็นถัดมาคือเราอ่ะจะเรียกมันมาได้ยังไง มันก็มีหลายคนนะครับ ก็คือเราเรียกจาก startup นะครับ บางคนก็คือเห็นว่ามันมีอะไรนะ มันมี configure แล้วก็ set เป็น iService collection ใช่ไหม เรามี นี่ configure ตรงนี้เนี่ย จริงๆ ตรงนี้เนี่ย ถ้า inject application db context นะครับ ตรงนี้ ก็ inject มาได้ ได้ทาง user manager role manager application db context ก็ได้มาหมดเลยครับ ตรงนี้ แต่แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ย ส่วนตัวอาจารย์มองว่ามันรกอะครับ มันใส่แบบนี้มันรกนะครับ เพราะว่า จริงๆก็เดี๋ยวถ้าว่าหลายคนเขียนแอปจริงๆจะรู้ว่าอี startup เนี่ยนะยาวเป็นพืชเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการนำสิ่งอื่นๆ ที่ไม่จำเป็นมาไว้ที่สุดเลย เพราะว่ามันเยอะนะครับมันเยอะ ทำไงดีนะครับ ก็ที่ที่อาจารย์แนะนำก็คือ อาจารย์จะ นิยมไปไว้ในโปรแกรม ให้มันรันก่อน Startup นะครับ ตรงนี้จริงๆก็ให้มันรัน Startup มันนั่นแหละ ก็คือเราแยกมา ตอนนี้มันเป็น build.run ใช่ไหมครับ ตรงนี้อาจารย์จะขอแยกมันออกมา อาจารย์ก็ใส่เป็น host สร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา แล้วก็เป็น host.run เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็คือเราทุกทีเราเอา .run มาใส่สุดท้ายใช่ไหม อันนี้เราเอา assign มาใส่ host ก่อนเนาะ แล้วเราก็ใส่ .run เข้าไป ตรงนี้แหละเราก็ได้ใช้เหมือนตัว เหมือน background service เลยก็คือว่าเราก็จะสร้าง scope ขึ้นมา host.service.create scope นะครับ นี่นะครับ ก็ using extension เป็น dependency injection ไป คราวนี้แหละเราก็จะได้แล้วนะครับ ซึ่ง service ของเรานะครับ ก็จะได้จาก scope service provider นี่ เราก็สามารถที่จะ try catch ได้ ตัว try ของอาจารย์ก็จะใส่แบบนี้ครับ ก็คืออาจารย์อยากได้ application DB context มาก่อน ก็เป็น context นะครับ ตรงนี้ก็เป็น service นะครับ ตรงนี้ dot get ก็คืออย่างที่บอกไปมันมี get require service กับ get service ถูกไหมครับ ถ้า get service ถ้า get ได้ก็ได้ object มันมา ถ้า get ไม่ได้ได้ null ถ้า get require service ก็คือ get ได้ก็เรา register ทุกอย่างถูกต้อง startup cs นะ มันก็จะได้ตัว object มา แต่ถ้ามันหาไม่เจอ มันจะ throw exception ซึ่งอาจารย์นิยมว่าเป็น get require service ดีกว่า เพราะเราจะได้รู้ว่ามัน throw exception หรือเปล่านะครับตรงนี้ application db context ตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้ นี่ได้ context มาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำที่ต้องควรทำอะไรคืออะไรรู้ไหมก็คือเผื่อเราทำ add migration มา ก็คือ context นะครับตรงนี้เดี๋ยว using ก่อน context dot database dot migrate ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่า มันมี migrate ให้เราไหมเนี่ย จึ๊บ นี่นะครับ using Microsoft Entity Framework Core โอเค เราก็จะ migrate migration มาได้ใช่ไหมไม่ต้องไป connect โดยตรงใช่ไหมมันก็เราแก้โค้ดเรา push ขึ้นไปเวอร์ชันใหม่ สร้าง migration รอไว้ มันก็จะ migrate ให้เราเอง โอเค ถัดไปก็คือ เราก็จะ สร้างตัวอะไรนะ ก็คือเราก็จะ get ตัว user manager กับ role manager มานะครับ ตรงนี้ ก็คือหาที่มาของมันให้ได้ก่อน ก็คือ get มันมาก็คือ service get require service นะครับ ของ user manager ของ identity user นะครับ ตรงนี้ มีสามเหลี่ยมหลายอันนะครับ ตรงนี้ลองดูดีๆ ก็ทำไปก็เป็น role manager เนาะ role manager service get required service ของ role manager ของ identity role เห็นไหมเราได้มาครบทุกอย่างแล้วเราทำไมครับ เราก็รันมันสิครับตรงนี้ await นะครับตรงนี้แน่นอนพอ await ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมี async เนาะเนื่องจาก C# สมัยใหม่ๆ เราก็สามารถใส่เป็น async ของ task ได้แล้วนะครับ async static task main ก็เราคราวนี้เราใส่ await ได้แล้ว await application db context seed dot อะไรครับ นี่ไง seed default user ก่อน ต้องการอะไรบ้าง ต้องการ user manager และ role manager เสร็จ ถัดไปเราจะ seed อะไรครับ seed sample data เนาะ application db context seed dot seed sample data อันนี้ต้องการ context อย่างเดียว เราก็ส่งไปให้มัน await ซะ จบแล้ว คราวนี้ถ้ามันทำไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ log มันซะ get logger มาได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจาก scope เนี่ยมันอยู่นอก try catch เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็เก็บไม่ได้เหมือนกันก็คือเราเอา service มานะครับ ตรงนี้ขออภัย service dot get required service นะครับ ของ iLogger iLogger get ได้อยู่แล้วนะครับ ของโปรแกรมอ่ะโอเค ก็คือ get logger มาเสร็จแล้วเราก็ log error ไป จะได้รู้ว่า error ก็ throw exception นั้นมาแล้วกัน ให้มาแสดงบนหน้าจอนะตรงนี้ an error occur while migrating or seeding the database แล้วก็ส่งไอตัว error นั้นมาโอ้ยเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ตัวคลาสที่มันควรจะต้องทำงานแล้วนะครับ ก็ซึ่งมันจะทำงานเพียงแค่ครั้งเดียวมาตอนที่เรา start ด้วยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นการก็กด F5 เลย เนื่องจากว่าอันนี้อาจารย์ add migration เราก็อัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้าเรามาดูเนี่ยเราจะพบว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำการบอกว่าเออนี่ add migration นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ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 อ้าวขึ้นอะไรเอ่ยเขาบอก no service type ของ identity role นะครับ ตรงนี้อ๋อ role manager นะครับ พอดีว่าอาจารย์ยังไม่ได้ add เข้าไปในตัว startup นั่นเองนะครับ ตรงนี้ มันก็เลยบอก throw exception มานะครับ เราก็จะรู้แล้วว่ามัน throw exception มา ซึ่งใน startup เนี่ย เราก็ต้องนี่เนาะตัว identity default identity เนี่ย identity user identity role เดี๋ยวกันนะ ใส่เลยได้งี้ได้เลยไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้ต้องเป็น add identity แทน อ่ะโอเคนะครับ ใช้ identity default ไม่ได้แล้ว คราวนี้ก็น่าจะ inject มาได้นะครับ เป็น identity user identity role นะครับตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ชัวร์ตัว identity นะครับ อันนี้แนะนำว่าลองไปดูในคลิปเก่านะครับของอาจารย์ add razor page นี่ throw exception อะไรอีกแล้วเนาะ unable to find required service นะครับ ตรงนี้เราลองมาดูว่ามันขาดอะไรอีกแล้วนะครับ อ๋อ foreign key fail นะครับ ตรงนี้เห็นนะนี้เราต้องมาดูกันนะครับ ตรงนี้ว่ามัน error อะไรอาจารย์ขออนุญาตไปดูที่ user ก่อน โอเค หลังจากที่หามานะครับ ก็คือว่ามัน error ตรง razor page นะครับ ตรงนี้พอดีอาจารย์ไม่ได้ add ไปอ่ะ มันต้อง add razor page ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัว seed เนี่ย อาจารย์ลืมใส่ตัวเลขไปนะครับ ขออภัย 000 แล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ มันจะได้สร้างตัว sample มา เราลองมา debug กันดูนะครับ ตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ default อันนี้ก็บอก succeed แล้ว แปลว่า true ก็คือแปลว่า อ่ะ เราสร้างผู้ใช้แล้วนะครับ มันก็จะได้ทำงานต่อของมันไป เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการ seed มาแล้ว คราวนี้เราลองมา stop ดูนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลองดูใน database กัน นี่สังเกตได้ครับว่า database เนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับ ก็คือมันก็จะมี user ที่เป็นตัว admin user มาแล้ว นี่นะครับ ก็เป็นตัว admin@utan.com เห็นไหมครับ ตรงนี้ role use ASP.NET role นะครับ ตรงนี้ปุ๊บมาได้มาเป็น admin กับ user เหมือนกัน แล้วก็ user role ก็มาแล้วครับ user อะไรอยู่ใน role อะไร แล้วก็ตัว item นะครับ ตรงนี้ item ก็มาแล้วครับ id -1 ครับ sample data เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราลอง test ดูง่ายๆ สมมติอาจารย์ลบ app db ทิ้ง ลบไปเลยนะครับ แล้วเราก็ลองรันดูใหม่เอาพวกนี้ออกนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะได้รันขึ้นมาได้เลย เห็นไหมครับ เราก็รันเปิดหน้าเว็บขึ้นมาแล้ว คราวนี้เรากลับไปดูใหม่นะครับ stop เห็นไหม app db มาอีกแล้ว เห็นไหมครับ app db มาอีกแล้ว อันนี้จริงๆต้อง close database ไปก่อน แล้วก็เปิดใหม่ ปุ๊บ open ตัวแอปมา Item นะครับมาแล้ว sample data เห็นไหมครับ user ก็มาแล้ว ซึ่ง ID เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าเราสร้างใหม่ทุกครั้งเลย เห็นไหมครับ ต่อให้เราลบ database ไปแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับว่าข้อมูลที่เราต้องการจะ seed มันก็มาแล้ว โดยเฉพาะตัว admin user เนี่ยจำเป็นและสำคัญมากๆ ตอนที่เราจะ เหมือนกับว่า deploy เว็บใช่ไหมโอเคนะ ตอนนี้เราได้ตัว environment variable แล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคลิปของตัวการ seed data ก็อย่างที่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพร้อมที่จะ deploy กันแล้ว โอเคครับ เราเจอกันคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ใครอยากทำตามดูคลิปใต้ลิงก์วิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า